อุ้ย จะไหวป่าวะเนี่ย อย่าบอกคาดไหมนะ เข้าป่าเข้าเขาอีกแล้วทริปนี้ <laughs> ผมก็บ่นไปเรื่อยนะครับ อย่ารำคาญผมแล้วกันนะครับ อำเภอวังจันทร์อ๋อเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลยเอ้าเปิดไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานี่เหรอ โอเค อ๋อ เราเลี้ยวขวาเมื่อกี้แหละครับถูกแล้ว โอเค อึบ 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 ไอ้ดิ๊ก หมาน่ารักนะ <laughs> เหมือนฝนจะตกปะวะเห็นมันลงเม็ดแล้วเนี่ย เหมือนจะลงเม็ดแล้วนะครับเนี่ย แปะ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 ที่แขนผมเนี่ยอย่าตกก็พอนะครับ ไปทางไหนเพื่อน อึบอึบอึบโอ้โห โอเค เอาตรงนะครับ คุณน่ากลัว มีเมนด้วย หวังว่าทางขึ้นคงจะไม่มืดนะฮะ เลี้ยวซ้ายเหรอ อ๋อ ตรงไหนเอ่ย สวน ผสมทรัพย์นะครับ เราก็เลี้ยวซ้าย ไป เหมือนเราจะวิ่งไปหาฝนหรือเปล่าวะ นู่นน่ะ ทำไมมันขาววอกอย่างนั้นวะเนี่ย แล้วเรายิงตรงมาเราเลี้ยวขวาครับ ตรงเนี้ย ชื่ออะไรอ่ะ คลองกระท้อน อ๋อ คลองกระท้อน เลี้ยวซ้าย โอ้มันในหุบเขาเลยเนี่ย สองข้างทางเป็นป่าหมดเลยฮะ แต่ก็มีบ้านคนอยู่นะ ป่ายางน่ากลัวด้วย พูดถึงก็แอบน่ากลัวเล็กๆแล้วเนี่ย เลี้ยวขวาเป็นทางดินแดงแล้วฮะ อึ๊บอึ๊บ ก็เป็นทางดินแดงแล้ว น่าจะเป็นทางเข้านะเนี่ยพูดถึงอะ แต่ดูเหมือนฝนไม่ตกเลยเนาะถนนมันไม่แฉะถ้าฝนตกนี่ถนนมันจะแฉะๆนะครับ ผมว่ามันแห้งมันไม่น่าจะแห้งไวขนาดนั้น โอ้ย ทางแบบนี้แหละ ที่ชอบ แจ๋วเลยอ่ะ อู้อู้ นะ อุ้ย ไปเลย วันนี้คลิกแดงของเรานะครับ ได้ออกบทบาทลุยอีกแล้ว <laughs> คลิกแดงเจ้าคลิกแดงนะฮะ รถคู่ใจของผมเลยนะครับ เพราะว่าไปไหนกับผมมาหลายทริปหลายอะไรแล้วไม่เคยงองแงเลยนะครับผม ถึกมาก ตั้งแต่ไปเชียงใหม่ขึ้น ดอยขึ้นนู่นขึ้นนี่ไม่เคยงองแงเลยนะครับผม นี่ถ้ามากลางวันนี่น่าจะเห็นอะไรได้ชัดกว่านี้เนาะ อันนี้มันเป็นกลางคืนนะครับมันเลย มองไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ได้โหดอะไร ขนาดนั้นนะครับ อุ้ย ไปทางไหนอะ บนซ้ายเหรอ ตรงนี้เหรอครับ ใช่ไหม หูยหูย สุดยอดอะ ทางขึ้นก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ว่าเราก็ขึ้นเขาเนาะ โอ้ย ทางแบบสุดยอดมาก มันมืดแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะเนี่ย โอ้ยชันมาก คิดถึงตอนไปนู่นเลย อุ้ย
พอไปได้อีกแค่เหรอ
พอได้อยู่แล้วค่อยๆไปหน่อย
เออก็มีมันแค่นี้แหละ
โอเคไปเลย ขึ้นไปก่อน นะครับเจคอสเราขึ้นไปแล้วนะฮะหนุนเจคอส ให้เจคอสขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นตามนะฮะ ต้องทิ้งระยะห่างกันสักนิดนึงนะ เผื่อมัน ลดลงลดไหลอะไรนะฮะ โอเคไปได้อยู่ โธ่ ลุยกว่านี้ก็ลุยมาแล้วแค่นี้เหรอ เด็กๆอ่ะเพื่อนๆ ผมกลัวความร้อนขึ้นไม่ใช่อะไรหรอกรถนะ แต่ก็ไปได้อยู่นะครับ โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อน อุ้ย
ไปเลย
ทางไหนวะ ตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปรอก่อนเดี๋ยวลงมาช่วย แป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ย โอเค เราก็ถึงจุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปช่วยเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่ง รถกูเหม็นคาร์ดเลยว่ะ ไป อุ้ยเชี่ย ฮ่า ถึงแล้วอ่ะ
เปลี่ยนคันมายังไง
ยังเลย เหมือนคัดจะไหม้วะวะ กลิ่น เดี๋ยว นี่นะครับเมื่อกี้เราก็จอดพักกันนะฮะเดี๋ยวเราก็พร้อมจะออกเดินทางต่อนะครับผม โอเค กลิ่นคลัตช์รถ มันเหม็นไหม้อยู่เนี่ย โอเคใกล้จะถึงแล้วแหละผมว่า นู่น ผมว่าน่าจะถึงแล้วข้างบน แต่ว่ากลิ่นคาร์ดรถผมนี่มันเหม็นไหม้มากเลยนะ จะไหวป่าวะเนี่ย อย่าบอกคาร์ดไหม้นะ ลุยอีกแล้ว Automatic ครับไม่ต้องกลัว คลัตช์ไม่ไหม้วันนี้จะไหม้วันไหน โอ้ย โอ้
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ถึงแล้ว รอสักกลิ่นคาร์ดไหมเลย
โอ้ถ้าเป็นสายพานเนี่ยประมาณนี้
<laughs> โอเคเราก็ถึงกันแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูร้านข้างหน้าก่อนดีกว่านะครับ โอ้ลมเย็นมากสวย สวยเลยอะ ร้านตรงไหนเนาะของเรา ตรงไหนอ๋อตรงไหนก็ได้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงที่เขามะเข้มกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะขนของแล้วก็กางเต็นท์ กันนะครับ
แต่สองนี่ยอมใจเลย
โอเค
กินหึงเลยอะ
<laughs> คัดไหมเลย
โอ้โหสงสารเครื่องเลย
<laughs>
ผมว่าผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกัน
กางได้ไหมพี่ นี่อะไรอะไฟเหรอ นี่โห ต้องใช้ไฟอะไฟดวงน้อยๆให้พอเห็น เป็นไงบ้างครับ
แต่หน้ากล่อง วางไหนหมอ
<laughs> อุ้ยเพื่อนๆฟังเสียงลมดิ ได้ยินไหม ลมแรงมาก โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยเวลาอินดี้กางเต็นท์ก่อนนะครับผมไม่กล้าวางกล้องไว้เพราะว่าลมมันแรงมากเลยนะกลัวว่ากล้องจะตกลงไปในหุบเขาอีกนะครับจะได้ไม่ต้องไปตามเก็บ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยบ้านน้อยคอยรัก
เนี่ยแล้ว ข้างในหน้าต่างมันเยอะดูเนี่ยมีหน้าต่าง
เป็นช่วงรีวิวเต็นท์นะฮะ <laughs>
หน้าต่าง ซ้ายขวาเลยนะ
เต็นท์ใหญ่เต็นท์ใหญ่ นี่เต็นท์สำหรับนอนได้3คน
3 คน
แจ๋วเลย นี่นะครับอันนู้นก็เป็นเต็นท์ผมนะครับมันมืดหน่อยนะครับมองไม่เห็นเลย แสงไฟไม่เพียงพอ อุ้ยเต็นท์ยู่อ่ะ
เฮ้ย จะกดเต็นท์กูไหมอ่ะ
<laughs> เฮ้ย มีโต๊ะญี่ปุ่นด้วย น่า แจ๋วนั่งกินมาม่าเลยเนี่ยตอนนี้เราก็อาบน้ำกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กินคอนเซปต์เดิมของเรานะครับคือมาม่าวันนี้ไม่มีกะเพรานะ กะเพราหมูไม่มี
มงกะเพราหมูไม่มีมงก็ไม่มี
<laughs> กะเพราหมูก็ไม่มี มีแต่มาม่านะครับนี่2กล่อง กับยามค่ำคืนของเราคืนนี้ ของเวลาอินดี้เขากล่องเดียวครับผมกิน2กล่องวันนี้ผมตื่นมายังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ยไปทำงานมารอบเช้ากะว่าจะกินข้าวด้วยหน่อยก็ไม่ได้กินกับข้าวที่บ้านหมด วันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
จริงๆอะอยากแค่มาลองเต็นท์เฉยๆซื้อเต็นท์ใหม่ก็ ลำบากอยู่เหมือนกัน
เต็นท์ใหญ่เนี่ย ดีเหมือนกัน รับโอ้โหลม
เดี๋ยว มันฉุกละหกไงต้องจัดใหม่กันโอ้โหไม่ไหวก็ขนมาแบบโอ้โห คือเราใช้มอไซค์ไงเราต้องเตรียมตัวประเด็นเนี่ย
แล้วดูดิมอไซค์นะครับเนี่ยดูของ นี่ก็กระเป๋ากันน้ำนะฮะโอ้โหโคตรใหญ่แล้วนู่นกล่องนี่สัมภาระอยู่ผมถ่ายให้ดู
เนี่ยมอไซค์คันเดียว
เนี่ย เก้าอี้ก็มา ลำโพงก็มาโต๊ะญี่ปุ่นก็มา โอ้โหนี่ power box ก็มาโอ้โหมอไซค์คันเดียวจริงๆนะเพื่อนๆสุดยอดอะ แล้วดูระบบไฟโอ้โหสุดยอดแล้วเต็นท์เนี่ย แล้วนี่เต็นท์สำหรับนอน3คนนะครับแล้วเพื่อนๆลองคิดดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน มากันได้อะเอาดิ นี่นะครับคือความสุขเนาะ เล็กๆน้อยๆที่หาจากที่ไหนไม่ได้นะครับผม
สนุกตอนกลางลำบากตอนเก็บ
มาม่าเราสุกแล้ว มาม่าเหมือนเดิม ไปทริปไหนทริปไหนก็มาม่า มาม่าตอนนี้เป็นอะไรที่อร่อยมาก วูบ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  ก็กินมาม่าเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวนอนอย่างพรุ่งนี้เรามาเจอกันเนาะ เอาละครับตอนนี้เราก็จะได้เวลานอนแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอน6 โมงเช้านะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูกันเนาะโอเคตอนนี้ผมก็ขอเวลาพักผ่อนก่อนนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะฮะ โอ้ย ไม่อยากจะตื่นเลย เมื่อคืนลมแรงมากเพื่อนๆโอ้โห เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆได้ยินไหมเสียงปุ๊บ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  คือลมแรงมากอะข้างนอกอะ เนี่ยเต็นท์ โอ้เมื่อคืนนี้แรงกว่านี้อีกนะ โอ้ยโอ้ย ตอนเช้านะครับ อรุณสวัสดิ์ครับ โอ้โห เมื่อคืนลมแรงมาก แทบไม่ได้นอนเลย <laughs> ครับ นี่นะครับก็บรรยากาศรอบๆนะฮะ ตอนเช้า เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน แล้วห้องน้ำของเขาได้อยู่นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออาบน้ำเช้าก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่ง เราอาบน้ำเสร็จแล้ว โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับก็จะมีที่นอนให้เราหลายที่เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูให้ คุณบอม เวลาอินดี้นะฮะ ดูว่าตื่นหรือยัง บอม บอม ตื่นยังวะ โอเคนะครับยังไม่ตื่น
<laughs>
โอเคเดี๋ยว เรามาอัปเดต แหลกของเรานะครับที่ว่าเราได้ทำมาว่าเราใช้งานจริงๆนะขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับลมเย็นมากจริงๆที่นี่บอกได้เลย เขามะเข้มนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะมาก็มาได้นะครับค่ากางเต็นท์ก็ คนละ หลังละ150 บาทนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูแหลกของเรากันดีกว่านี่นะครับแหลกของเราเราใช้งานจริงนะอันนี้เราสั่งกล่องมาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าออปชั่นเสริมของผมนะครับมันจะมี ตัวนี้ด้วย เพื่อที่ว่าจะเอาไว้เก็บเต็นท์อย่างนี้นะครับเสียบลงไปเลยแต่ว่า ผมอาจจะเชื่อมมาไม่ดีนะครับมันหักเดี๋ยวผมต้องกลับไป ทำใหม่ซ่อมแซมใหม่นะครับแต่อันนี้แข็งแรงอยู่ครับไม่เป็นไร โอเค ใช้งานจริงนะครับผม สวยงามครับ มันก็พอใช้ได้เนาะ <laughs> ก็ไม่ได้ถือว่าสวยอะไรนักหนานะฮะโอเคนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับคลิปที่เราทำ rack Click 125i นะครับ อันนี้ผม DIY ทำเองนะ โอเคนะครับ ที่นี่เขาก็มีอาหารการกินให้อยู่เนาะ ก็อาจจะเป็นพวกอาหารตามสั่งอะไรไม่มีนะครับ แต่ว่าจะมีพวกเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปนะครับ พวกมาม่า พวกโจ๊ก พวกอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ถ้าใครที่ไม่ได้เตรียมอะไรมาที่นี่เขาก็สามารถ มีให้นะครับ มีน้ำ มีอะไรก็ ที่นี่ก็ค่ากางเต็นท์150 บาทนะครับ
150
150 บาทครับ ต่อหลังนะครับผม โอเค ถ้าใครอยากจะมาก็มาได้นะครับ ทางอาจจะขึ้นทุลักทุเลหน่อย <laughs> แต่ว่าพวกรถธรรมดาก็อาจจะขึ้นไม่ได้เนาะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นพวกเวฟ แล้วก็อะไรดีมอะไรพวกเนี้ยขึ้นได้ค่ะแต่ว่าต้องแนะนำว่าสายพานอ่ะ จะไม่ นอกจากคนที่เขา แบบประมาณว่าขึ้นเขาแบบอะไรเงี้ยบางคนคือเขาอัดอย่างเดียว แป๊บเดียวค่ะไม่
ก็เหมือนผมที่ขึ้นมาเมื่อวาน
ใช่เพราะว่าเราต้องค่อย
<laughs> คลัตช์ไหมถ้าเป็นพวกรถยนต์ก็แนะนำให้เป็นขับ4เนาะ
ขับสี่ค่ะ
ขับ4ขับ2ก็ไม่แนะนำนะครับผม ก็เป็นพวก4 wheel พวกอะไรพวกนี้ก็มาได้นะครับ ถ้าเป็นมอไซค์ก็ส่วนมากก็จะเป็นรถที่มีเกียร์ พวก automatic ก็ผมไม่แนะนำดีกว่านะครับ <laughs> เพราะมันอาจจะเกิดอาการเสียได้นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูเส้นทางเมื่อคืนนะครับ ที่เราขึ้นมาว่ามันชันขนาดไหนนะครับผมนี่นะครับ เมื่อคืนเราขึ้นมาจากฝั่งนู้นแล้วก็เราก็ขึ้นมานี่นะครับ โชคดีครับพี่ ครับ นี่นะครับ เราก็จะขึ้นไปบนนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้ดู ว่ามันชันขนาดไหน โชคดีครับ ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป เมื่อกี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ มาออกทริปเหมือนกันมอเตอร์ไซค์ <laughs> ก็เจอก็ทักทายกันนิดนึงนะครับผม ดูนะครับที่บอกว่ารถ automatic นะครับ ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงมากนะ เมื่อคืนรถผมขึ้นไปนี่ก็เหม็นคลัตช์หึมเลยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นร่องหินไหม ในกล้องนะครับ มันอาจจะเห็นไม่ชันเนาะ แต่ว่าของจริงนี่มันชันมากเลยนะ เป็นเส้นทางที่เราขึ้นมาเมื่อคืน โอ้โห เป็นหิน เป็น เนินเป็นทรายเลยนะฮะ หิน360นะฮะ ตรงนู้นก็เป็นกระต๊อบของเขานะครับผม ก็คือว่าใครที่ไม่อยากกางเต็นท์แต่ว่าก็ยังมีกระต๊อบให้นอนนะครับ ไป เราเดินมาได้แค่นี้เราก็เหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อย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 จริง โอเคครับ ก็เมื่อคืนนะครับเรามากันมืดเนาะมันก็ไม่ค่อยมองเห็นอะไร วันนี้ตอนเช้าเราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่ารถ automatic ผมไม่แนะนำให้มาเลยครับ แล้วก็ทางเจ้าของเต็นท์นะครับ เขาก็ไม่แนะนำให้มานะครับ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมานะครับ เขาบอกว่าพวกรถ automatic ขึ้นมาแล้วเครื่องพัง <laughs> เมื่อคืนผมก็เจอน้องนะน้องที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่ารถเขาเป็น Spark นะครับ พอขึ้นมาแล้วเครื่องมันพังมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ก็โดนค่าซ่อมไปประมาณ10,000 กว่าบาท ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพร้อมออกเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องคุณตั้มอินดี้ด้วยนะครับ วันนี้ช่องคุณตั้มอินดี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวทริปหน้าเจอกัน ดูดิว่าเราจะไปไหนนะครับผม